คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับทุกคน ชาวมีนนะในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไง เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวมดาวใหญ่กันเลยนะครับ ดาวใหญ่ก็คือดาวมฤตยู ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวราหูนะ เออจะบอกว่าชาวมีนเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับ ราหูอยู่ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งราหูค้นทรัพย์ แล้วก็ค้นมานานแล้วด้วยนะครับ ประมาณปีเศษๆนะ แล้วก็ประมาณกลางเดือนตุลาดาวราหูก็จะทับกับลัคนา อันนี้ก็อาจจะต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ราหูในตำแหน่งการเงินเนี่ย หมายความว่าเงินรั่วไหลนะ และดาวตัวเราเนี่ยก็ไปอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับ หมายความว่าในช่วงนี้มีการหาเงินแบบหาได้คล่องนะพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ แล้วก็พฤหัสอีกภพหนึ่งก็คือภพกรรมะ การงานได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้มีงานเยอะก็จริง แต่ราหูมาจากวินาศแล้วก็อยู่ตำแหน่งนี้ก็เป็นเป็นตำแหน่งที่ว่าค้นทรัพย์ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นชาวมีนก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้คือหามาได้ก็มีเรื่องต้องใช้ไปนะครับ ดาวมฤตยูอยู่ในภพสหัชชะ ก็มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป หรือว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับการสื่อสารก็อาจจะมีการฝึกภาษาก็ได้ มีการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวมีนในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์มาจากภพลาภะ ลาภะมาสู่ภพวินาศนะ ก็คือโชคลาภไม่มีนะครับ ก็ในช่วงเดือนนี้นะครับ จะบอกว่าชาวมีนอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง แต่จริงๆก็เหนื่อยมานานแล้วแหละนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูดาวเดือนกันบ้าง เผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถึงจะเหนื่อยในการมีภาระที่ต้องใช้จ่าย แต่ข่าวดีของชาวมีนก็คือดาวการเงินกับดาวการงานน่ะยังอยู่ในตำแหน่งดี คือมีกำลังดีก็คือต่อให้มีค่าใช้จ่ายเยอะก็สามารถที่จะหามาได้เหมือนกันนะครับ นี่คือในมุมดีของชาวมีนนะ ในเสียงก็ยังมีดีอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเล็กกันบ้าง ดาวเล็กเรามาเริ่มตั้งแต่ดาวอังคารเลย ดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนี่ก็คือดาวการเงินของชาวมีน มาอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งประ การเงินในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การเงินมาอยู่ในภพมรณะนะครับ อาจจะมีเรื่องต้องใช้เงินนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอีก อาจจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหา ซึ่ง ดาวดาวในภพอริ ก็คือดาวอาทิตย์นะแก้ปัญหาเกี่ยวกับ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคนรักคู่ครอง นะ คือ ความหมายในภพอริอ่ะก็เป็นคนรักคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ อาจจะมีปัญหาให้เราต้องเข้าไปแก้ แล้วเข้าไปแก้ก็ต้องใช้จ่ายเงิน นะนี่คือเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ถามว่าแก้แล้วจบไหม แก้แล้วสามารถจบเพราะว่าดาวปัตตนิ เป็นเกษตรนะ คือพอแก้ปั๊บมีความมั่นคงเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของ ความรักกันบ้างความรักของชาวมีนเนี่ยก็คือดาวพุธ ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็คือภพพันธุ นะ ดาวพันธุมาอยู่ในภพปัตตนิ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ ญาติพี่น้อง นะครับ คนรักครอบอ่าญาติพี่น้องรถบ้านที่ดิน นะมาอยู่ในภพปัตตนิ แล้วก็เกิดการ เอ่อ เกิดเรื่องราวของ การจับจ่ายใช้เงินเกิดขึ้น อ่ะอารมณ์นี้ก็อาจอาจจะเป็นลักษณะของ ตัวเราเนี่ยอาจจะ ไปทำสัญญาซื้อขายรถให้กับคนรักก็ได้นะ เหมือนกับออกรถให้กับคนรักหรือว่าซื้อบ้านนะครับเพราะว่า อ่าพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านด้วยแปลว่ารถด้วย นะบ้านมาอยู่ใน ในภพปัตตนิอาจจะมีการเซ็นถ้าเกิดไม่ใช่คนรักคู่ครองก็ อาจจะมีการเซ็นสัญญาทำสัญญงสัญญาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน เกิดสัญญาขึ้น นะครับ แล้วก็มีการใช้จ่ายเงินนะ การเงิน การเงิน มาถึงอริมีการใช้จ่ายเงินเกิดขึ้น อันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับ เอาเป็นว่า ชาวมีนในช่วงเดือนตุลาเนี่ย น่าจะมีเรื่องเสียตังค์ นะครับ นะเดี๋ยวพี่ตี๋จะพยายามมองหาเรื่องดีๆ ไหนมีเรื่องดีๆไหมเนี่ย เรื่องดีๆก็เป็น ก็มีแค่เรื่องเดียวนะ การงาน แล้วก็ตัวตนคือยังมีศักยภาพในการหาเงินคล่องอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้คล่องเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็น เข้าซ้ายออกขวาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอ ในเดือนถัดๆไปอ่ะเดี๋ยวพอดาวย้ายอ่ะ อะไรๆก็จะดีขึ้นแต่ว่า เดี๋ยวพอกลางเดือนห่วงตรงนี้สิห่วง กลางเดือนตุลาเนี่ยพอราหูทับลัคนาเนี่ย อาจจะต้อง ไปทำบุญ แก้เคล็ดซะหน่อย นะ เหมือนกับ แก้เคล็ดดวงชะตานะครับอาจจะไป ทำบุญสังฆทานนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับ บริจาคเลือดก็ได้นะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับ บริจาคโลงศพถวายโลงศพผ้าห่อศพทำบุญให้เกี่ยวเกี่ยวกับคนตายนะครับเพราะว่า ดาวราหูเนี่ยมาจากภพวินาศความเสียหายนะครับ อาจจะทำบุญให้กับพวกนี้เพื่อเป็นการ เสริมดวงให้กับตัวเองแล้วแก้เคล็ดให้กับตัวเอง นะเผื่ออะไรอะไร ที่ร้ายๆจะได้เบาลง นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาว มีนในช่วงเดือนตุลานะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่เพื่อเปรียบเทียบ นะระหว่างดวงดาวกับ หน้าไพ่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวมีนในช่วงเดือนตุลานี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเรามาดูใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่งการเงินยังคล่องนะแต่ก็มีใช้จ่ายคล่องเหมือนกันนะยังหาเงินคล่องอยู่นะครับสำหรับชาวมีนในเดือนตุลานี้นะครับ ใบนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจคิดแก้ไขนะจะคิดจะทำอะไร มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นต้องทำอย่างรอบคอบระมัดระวังนะครับอย่าอย่าประมาท นะไม่ว่าจะทำอะไรเรื่องการเงินธุรกรรมการเงินหรือว่าหน้าที่การงาน ชาวมีนเนี่ยต้องอย่าประมาทนะครับ มาดูใบสุดท้ายนะครับ การงาน การงานยังถือว่ามั่นคงนะการงานได้ราชาโชคถือว่ามั่นคงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ก็ ถ้าเกิดดูภาพรวมนะยังพอไปได้อยู่นะถึงจะมีรายจ่ายเยอะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแต่ก็ยังมีความมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่า ใช้จ่ายในแต่ละอย่างเนี่ยชาวมีนต้องคิดให้รอบคอบนะครับ เซ็นเอกสารเซ็นสัญญานะ อย่าประมาทนะครับ ถ้าเกิดทำตามนี้แล้วก็ สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวมีนในเดือนตุลาคมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการดูดวงนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ